สวัสดีครับ มากันที่ร้านแฝดริมโขงนะครับ นี่ แม่น้ำโขงครับส้มตำปลาเผา แฝดริมโขงพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันนะครับ ที่อำเภอธาตุพนมครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นี่ นี่ครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงครับ โอ้ยพี่น้อง บรรยากาศดีครับ อ้าวสาวบุญงาม เพิ่นสิกินหยังน้อครับ อ่าเดี๋ยวสั่งกับข้าวก่อนนะครับ อ่าจากข้าวสวยฮ้อนๆนะครับ มากันที่ ต้มยำต้มยำหยังคุณเนี่ย โอ้ต้มแซ่บหมูนะครับนี่ มียำรวมมิตรครับ มีส้มตำมีลวกปลา ริมโขงบ่ ปลาน้ำโขงครับนี่น้ำจิ้มครับ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง มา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  กินหลายๆสาวบุญงาม อ่ะเรือข้ามฟากมากครับ กำลังจะเข้าท่านะครับ ครับอิ่มแล้วครับ ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงกว่าๆครับ แซ่บบ่แม่
อร่อยค่ะ
อร่อยเนาะอ่าติดใจแล้วครับ แฝดริมโขงพี่น้องครับนะ อย่าลืมนะครับมา กินข้าวกินน้ำกันได้ครับเบิ่งบรรยากาศริมโขง คนขับเรือผ่านไปผ่านมานะครับ ไปไสกันต่อครับ
เดินทางกลับ
เดินทางกลับศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษค่ะ
อ่าไปกับบุญทรัพย์นะครับ สวัสดีครับนี่คือบรรยากาศนะครับถนน จากทางด้านริมแม่น้ำโขงครับ ด้านหน้าคือพระธาตุพนม นะเป็นถนนที่สวยงามครับ เก็บภาพมาฝากกันพี่น้อง ถนนสายวัฒนธรรม พนม เมืองพนมนะครับ สวยงามพี่น้องตะเวนยามแลง เฮากะสิออก ซ้ายนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้า ยาวไปเมื่อบ้านเมื่อเฮือนเมื่อซองครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันกับการติดตามรับชมพี่น้องครับ ขอบคุณกับการกดไลค์กด Subscribe ฝากช่องบุญหลายสายยาวนะครับ งานเพลงใหม่ๆ จะได้ออกมาให้ได้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ ติดตามกันแล้วกัน ทางช่องนี้ล่ะครับ สำหรับมื้อนี้ผมบ่าวบุญหลาย สาวบุญงามนะครับลำลาไปซะก่อน อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ